มสิงห์กับพยัคฆ์ขอโคน คู่สิบห้านะครับ
ครับ
คู่สิบหกวังเพชรกับน้องเป้กับน้องบีกับน้องบี
ครับ
คู่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนี่เป็น
ฟังด้วยนะหัวหน้าคณะนักมวยนะ ไม่ได้ตามใบรายการนะฟังที่ผู้บรรยายบอก
โอ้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 
สามยกนะครับ
อ๋อ
ที่
สิบสามมังกรไฟอันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดจืดสิบเจ็ดจืด สิบสามมังกรไฟหมายเลข แปด
สิบเจ็ดเป็นเจิดเนาะ
ครับสิบแปดเป็นเด่นข้าวปุ้นกับมังกรทอง
ครับ
แค่นี้ก่อนครับ
อะไรเรียงไว้สิบแปดคู่บนเวทีนี่คู่แปด บนเวทีคู่แปดไม่ได้มีในรายการเตรียมเสริมเอาเลิศศิลาจากสว่างวีระวงศ์แดงน้ำเงินกับปอมน้อยจากตาลสุข เชิญ ยกที่หนึ่ง นี่คือบรรยากาศของศึกรวมน้ำใจต้านภัยยาเสพติดโปรโมเตอร์ของเราก็คือตวนเป๋เกียรติพงษ์สิงห์หรือว่าตวนเป๋มวยไทยยิมนะคะ วันนี้คำนำแท่งตาลสุขยินดีต้อนรับพี่น้องของเราทุกๆทั่วสารทิศล่ะโต้ลมหนาวไปด้วยกันค่ะวันนี้ หนึ่งยกผ่านไป
อ้าวน้องไอซ์กับเสืออิดนะครับมารับนวมไปสวมใส่เลยครับน้องไอซ์เสืออิด
อย่าช้าค่ะคู่ต่อไปขึ้นไปนั่งรอเลยครับในช่วงที่ขึ้นไปนั่งรอก่อนนี้ก็หัวหน้าคณะนักมวยกับพา เอาผ้าพ้นหนูผ้าห่มไปตุ่มไป ให้ลูกหลานเฮาได้อบอุ่นไว้แต่ว่าให้ไปนั่งรอความพร้อมบนประลัมพิธีใหญ่เลยมันจะได้บ่สะดุดเนาะเพราะว่ามวยหลายได้นี่มวยหลายได้นี่ เดี๋ยวอีกจังหน่อยบนเอาครูสำคัญของมันนี่ต้นกล้ามวยไทยต้องถอยไป ต่อถ่ายเด้อเออ
อ่ะ บองซินส่งนักมวยขึ้นเลยครับซุปเปอร์ออมนะครับแล้วก็ติดต่อรางวัลพิเศษเลยครับ สามพันสามร้อย บาท มีไม่มีแจ้งนะครับบองซิน
รับทราบค่ะ
ซุปเปอร์ออมขึ้นเลยครับ
ครับ ช่วงโหมดคู่สำคัญคู่พิธีการก็คงจะอยู่ที่ช่วงเวลาสี่ทุ่มกว่าๆห้าทุ่มประมาณนั้นนะคะแล้วก็จะไล่เรียงคู่สำคัญต่อเนื่องไปเลยโหมดต้นกล้าของเราตอนนี้ต้องต้องรีบทำเวลาให้ไวนะอพดุงศักดิ์เออ
อ่ะ น้อง อ้าวน้องไอซ์กับเสืออิดนะครับเอานวมไปสวมใส่ได้เลยครับด่วนเลย ไม่อยากให้ช้านะครับไม่อยากให้ช้า
มาดูมาชมค่ะยกที่สอง บนเวทีนี่ เลิศศิลาน้องเจริญการช่างแดงกระป๋อมน้อยทอใบเพชรน้ำเงิน เป็นคู่ที่แปดนะครับเป็นคู่ที่แปดไม่ได้มีใบรายการนะเขียนเสริมมานะ ฟังที่ผู้บรรยายบอกไปนะ ยกสองครับยกสองครับ เลิศศิลาแดงกระป๋อมน้อยน้ำเงิน แดงนี่จากสว่างวีระวงศ์ส่งเข้าประกวด น้องอาร์มเจ๊ปุก มีงานช่างทองโปรโมเตอร์วันที่สิบเก้ามกราคมสว่าง น้ำเงินก็เจ้าถิ่นครับ ออกไปทั้งออกใบเพชรนะคะ และทีมงานทอใบเพชรน้ำเงิน ยกสองครับ วรเกตจันทราพรทำหน้าที่บนเวที เลิศศิลาแดงกับปอมน้อยน้ำเงิน คู่ต่อไปก็จะเป็นคู่เก้าคือซุปเปอร์ออมกับฟิล์มเล็กนะ ตอนนี้ไล่เรียงไว้ที่สิบเก้าคู่แล้ว
หมดยกที่สอง
คู่สิบเก้านี่เป็นเพชรตะการกับ ธงชัยเล็กนะคะเพชรตะการธงชัยเล็กเป็นคู่สิบเก้า เสืออิดมาวาง สองพัน นะคู่ที่สิบนะคะ คู่ที่เก้าคือคู่ต่อไปฟิล์มเล็กมาวางไว้ที่ สามพันสามร้อย ซุปเปอร์ออมมีก็เก็บมาไม่มีก็มาบอก เสืออีทรับน่วมครับเสืออีทครับ น้องไอเสืออีทคู่สิบนะแต่คู่ต่อไปคู่เก้าคือซุปเปอร์ออมกับฟิล์มเล็กบนเวทีคู่แปดตอนนี้เลิศศิลาน้องเจริญการช่างอยู่แดงกระป๋อมน้อยทอใบเพชรอยู่น้ำเงินค่ะ
อ่ะซุปเปอร์ออมนะครับซุปเปอร์ออมส่งนักมวยขึ้นเลยครับสิทธิ์บองซินนะครับมาแล้วอ่าลงตัวแล้วครับลงตัว ถูกต้องครับอ่า อ้าวยกสุดท้าย อ้าว
เอายกสุดท้ายยกสุดท้าย
โอ้โห เดี๋ยวที่ว่าลูกบอลกำลังออกฤทธิ์ อ่าเจอปลาไหลใส่สวิงแล้ว
วันนี้ทีมงานมโหรีชุดใหญ่นี่ถือว่าอยู่ในถิ่นอยู่ในบ้าน ว่าต้องห่วงเราดอกเข้าต้องอาศัยพวกนี้พอดี น้ำห้อนน้ำซ่าน้ำเย็นบอกมาเด้อฟ้าพองเด้อ เอิ้นบอกฟ้าพองบ่ดอก็ทีมงานบ่ดอนี่เนาะ เออน้ำห้อนน้ำซ่าเย็นๆเด้อ หรือน้ำอุ่นก็ได้ อายกสุดท้ายครับ ยอดศิลาแดงกับปอมน้อยน้ำเงิน บทต้นกล้ามวยไทยนี่บอกเลยว่าสามยกนะครับ ทำยังไงให้พี่น้องเราได้ลุ้นได้เชียร์นักมวยก็ต้องคิดต้องทำ เพราะว่ามวยเยอะนะคะสี่สิบกว่าคู่วันนี้
จบยกสุดท้าย เอาทีมงานน้องไอซ์กับเสืออิดขึ้นเลยครับขึ้นนั่งบนปะรำพิธีเลยครับด่วนเลยครับ
คู่ที่เก้านะครับ ซุปเปอร์ออมพรีมเล็ก
ไปที่น้ำเงินนะคะกระป๋อมน้อย
เรียบร้อยครับ อ่ะดีใจกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้ด้วยนะครับ
มาแล้วค่ะนักมว
คู่เก้าครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมุมแดงครับ
ย
นี่คือไอ้หนุ่มสันแข้งหอมซุปเปอร์ออมสิทธิ์บอมสิน
และนักชกมุมน้ำเงินนะคะ ลูกหลานตาลสูงอุบลราชธานีของเรานี่แหละค่ะ ฟิล์มเล็ก ศิษย์เจ้าปู่